ได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตเนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอด
โล
เฮ็ดอาหาร ต้ม ย่าง ปิ้ง ทอด ครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ
โอ้ย ไม่มีถึง 500 100 ได้อยู่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือก มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อน มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดๆ ครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญ เข้าไก่ ปีกไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
เออ อุดมสมบูรณ์อยู่ อยู่นั่นน่ะ มีแต่คนอีสานได้ไปอยู่เนี่ยนะ ตาไปซื้อบ้านอยู่โน่นน่ะ ซื้อที่ซื้อทางน่ะ
สดสะอาด หลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องแล้วครับ
30 ติ ครึ่งกิโล 35 บาท
นั่นน่ะ ครึ่งกิโลได้บักหลาย เห็นบ่นั่น
ก็ได้ซ้ำ
ฮะ
ครึ่งโลก็ได้ซ้ำครึ่งโลนี่ล่ะ
เว้าเป็น
มันบ่ไกลครึ่งไปใส่ดอก
มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้อง ชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ ไข่เครื่องในไก่มาฮอดบ้านฮอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
โลเท่าไหร่จ้ะ โลนึงจ้ะ มีเลือดบ่แม่
แล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกัน
ทัน มันยังบ่ทัน ก็วนเวียนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้ไปบ้านอื่นดอก
ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่
เออ มื้อวานเฮาก็บ้านนากอกเนาะ
สดๆ มากันใหม่ๆ
เออ ตัวก็บ่เอาฮอดคันนี้น่ะ
เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้ม ย่าง ปิ้ง ทอด เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ อยาก
ซื้อไก่ก็ซื้อผัก
รีบรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะ กับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการ
ยาเท่าไหร่
ครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้อง
เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับ หรือว่าสวดปริตรมงคลนะครับ กับวัดเย็นพี่น้องของทุกคนเรื่องนะครับ
เอาตัวนี้ ตัวนี้เนาะ มันหน่อยดี
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อน มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดๆ ได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตเนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอด
โล
เฮ็ดอาหาร ต้ม ย่าง ปิ้ง ทอด ครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาด มากันใหม่ๆ
โอ้ย ไม่มีถึง 500 100 ได้อยู่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือก พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮา น่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เขาทอดห่อข้าว เขาทอดบ่ายข้าวนี่ก็แซ่บ
คนเอาดีดี ตัวนั้น 1 โล หนัง
น้อยๆ เนาะ
มา ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด
จุดเดียว
สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ
ได้ 500
ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ กันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ บริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่ เนื้อไก่ โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร็ดอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ สดสะอาดมากันใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะ กันให ม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้
เนี่ยหลายอยู่ คง
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
เนี่ยติดหลาย หนังก็แซ่บใหญ่นั่น
ราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ
หนังมีแต่เนี่ย แม่น
ขายน่องไก่เนื้อ
ครึ่งโล 35 นั่นน่ะ
เครื่องในไก่
สวย
มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ตัวเบ้อเร่อเลยโครง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มา
บริการส่งถึงที่
มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ
อันนี้
ไก่เนื้อไก่ ปีกไก่โครงไก่ ตับไก่ไตไก่ เนื้อไก่ ปีก
หนัง
ไก่โครงไก่ ตับไก่ไตไก่
โครงหันก็เอาจากเท่าไหร่ก็โลนึงอะ
มาเข้ากับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ
เอาหนัง เอาหนังเอาเท่าไหร่
น่องกีดก็มีนั่นน่ะ
โลละ 70 บาท
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
น่องกีด
ใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เข่าไก่ ปีกไก่ ของสดๆ อาหารต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปเนาะกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ
หัวเข่านี่ หัวเข่าต้มติ นี่บ่ นี่บ่ นี่ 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 น่องทอด นี่ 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 เนี่ย
ครึ่งโล 50
ครึ่งโล 50 บาท ยายเท่าไหร่ โลละ 100
เอ็น เอ็น แซ่บ
ทอดอ้อม
<laughs>
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอด เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับหนู
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่ ตับไก่ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ
อยากได้บ่
ซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับ อยากได้น่องไก่ ปีกไก่ โครงไก่ เนื้อไก่ ตับไก่ ไตไก่ นี่ละ เรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่
จะไปเฮ็ดแนวกินแล้ว
เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันไป
อันนั้น
หลักอนามัยครับ
อันนี้ 140
พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบก
อันนี้
มือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เป็น 200
ขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่ เครื่องในไก่ มาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้อง
เป็น 380
ป๊าด 380 ได้บักหลาย
ได้บักหลาย หิ้วเป็นปุ้มเป็นพวง
โอ้
โสม ผมก็บอกว่าโสม
โสมครับ โสม
น่องไก่เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่
สุดยอด สุดยอด สุดยอดโสม
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่ เนื้อไก่ ปีกไก่ โครงไก่
ตั้งว่าหลายมื้อ ตั้งว่าหลายมื้อ
ต้มย่างปิ้งทอด
ขายจนเกลี้ยงเลยวันนี้เนี่ย
พ่อค้าก็ดีใจ ขายเบิด
ขอบคุณพี่น้อง สปป. ลาว เหมาเอาหมดเลยเนี่ย
เจ้ามาพ่อได้ซื้อ
ลำรถใหญ่ครับ
ตีนไก่ ของสดๆ มากันใหม่ๆ พ่อแม่น้องเชิญครับ เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร ต้มย่างปิ้งทอด สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ไตไก่ เข่าไก่ ตีนไก่ โตไก่ เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ สดสด สดสะอาด ถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาฮอดบ้านฮอดเฮือนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนห้อง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากันใหม่ๆ มาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับ น่องไก่เนื้อไก่ ปีกไก่โครงไก่ ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ ของสดๆมากันใหม่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียก
หมด เอาเรียกเอานี่เหรียญน้อง
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือ
ตับ เอ็น
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลย
<laughs>
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
เกียง
มาแล้วครับมา
บอพี่น้อง
ขายน่องไก่เนื้อ
สปลาวน่ะ ลำรถใหญ่หนึ่งซื้อเอาหมดเลย
อยู่ไส
นี่
เอาที่มาตัดอัน
แม่เลี้ยงอะหยังขายจักรยานอยู่บ้านเพิ่มน่ะ
โอ้ตัดอ้อยเจ๊เพชรน่ะ
แมน
หมดเลยไหม
เขา ว่าลำรถ10 ล้อเนาะซื้อหมดเลย
บ่แม่นธรรมดา
อันนั้นนี่ยังร้อยเจ้านั่น
ตลาดมันซ่อม
เอ็นเอ็น
ยังมิน
เอ็น
แม่นครอบครอบมันแม่
อันนี้ตูด
200จนว่าได้
เอาอันนี้
ตลาดน่ะมันตั้งมิน
ตลาดน่ะมันได้น้อย
เอาตัวนี้แน่รวมกันน่ะ
นี่อันนี้กับอันนี้ตัวนี่
เออใส่รถเอาเลยเอาหมดเลยนั่น
เออ
เออ
มาแล้วครับ
นั่นน่ะตับใส่
มากันใหม่ๆมาเลือก
เกี้ยง
ยังมินเลียนบ่ได้ตรวจ
ไก่ปีกไก่โครงไก่
ไปไม่สุด
ไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่ของ
นี่100โล
มา